วิวัฒนาการของการสื่อสารเกิดขึ้นในสังคมโลกมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่มีสิ่งมีชีวิตรวมถึงมนุษย์เกิดขึ้น ด้วยความจำเป็นในการเชื่อมโยง แลกเปลี่ยนสัมพันธ์ อยู่ร่วมกันเป็นสังคมชุมชนอย่างผาสุกผ่านภาษาพูด ภาษาเขียน และภาษากายเพื่อเข้ารหัส ถอดรหัสความเข้าใจที่ตรงกัน ระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารเป็นอารยะแห่งมนุษยชาติมาช้านาน องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก มองว่าการขจัดความไม่รู้หนังสือจะสามารถขจัดความเหลื่อมล้ำได้ จึงได้กำหนดให้วันที่ แปด กันยายนของทุกปี เป็นวันเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาส วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ หรือ International Literacy Day ตามมติของที่ประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจากประเทศทั่วโลกว่าด้วยการไม่รู้หนังสือ ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และได้เชิญชวนให้ประเทศสมาชิกทั่วโลกร่วมกันรณรงค์ให้ประชากรโลกเห็นความสำคัญของการรู้หนังสือ จวบจนวันนี้เป็นเวลาเกือบ หกสิบ ปีที่ยูเนสโกได้พัฒนาแนวคิดหลักในการส่งเสริมขับเคลื่อนการรู้หนังสือแก่ประชากรโลกภายใต้มรสุมแห่งการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด โลกปัจจุบันเป็นโลกแห่งการเรียนรู้ คนทุกเชื้อชาติ ทุกภาษา เชื่อมโยงถึงกันแบบไร้พรมแดน การส่งเสริมการศึกษาพหุภาษาเป็นกลยุทธ์สำคัญในการพัฒนาความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรม และส่งเสริมสันติภาพในสังคมโลกที่หลากหลาย การศึกษาพหุภาษาไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถสื่อสารได้หลายภาษา แต่ยังช่วยเสริมสร้างทักษะทางวัฒนธรรม และการรับรู้ที่กว้างขวาง ทำให้เกิดความเข้าใจและความเคารพในความหลากหลายทางภาษาและวัฒนธรรม การรู้หนังสือในหลายภาษาจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการลดช่องว่างการสื่อสารและความขัดแย้ง และช่วยให้เกิดความร่วมมือและสันติภาพระหว่างชุมชนและชาติต่างๆ การศึกษาพหุภาษาอย่างส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความร่วมมือระหว่างประชาชนในระดับโลก โดยเน้นการเรียนรู้และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นระหว่างบุคคลที่แตกต่างกัน สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยในฐานะประเทศสมาชิกโดยกระทรวงศึกษาธิการและภาคีเครือข่าย พร้อมแล้วที่จะจับมือยูเนสโกและทุกประเทศทั่วโลก ร่วมเป็นพลังในการรณรงค์ขับเคลื่อน การส่งเสริมการศึกษาพหุภาษา การรู้หนังสือเพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกัน และเพื่อสันติภาพ สมดังเจตนารมณ์ของวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ด้วยศักยภาพของชาวไทยทุกคน